สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ อ่ะมื้อนี้แอดมินได้ยินข่าวนะครับ ที่ดอนปู่ตาผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ถามตัวเลขแนวทางกับพ่อจ้ำหรือว่าพ่อแก้วนะครับพ่อจ้ำดอนปู่ตานะครับ อ่ะไปติดตามน้ำกันนะครับ เลขธูปที่ดอนปู่ตาแม่นมากเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
โอ้ยซื้อรถซื้อเรือคันไว้เลย
โอ้ได้หอดปลายแดงเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ อะไรกับพ่อ
ไปไง
เขา เขาจุดธูปไป อันได้299
299มาแตะใส่299
คือได้หยอดเลย
อันจุดเช้า
มือใด
มือเจ้าดิ
นี่เด้
เมื่อเช้านี่
เขาไป
โอ้พ่อ
จุดกัน มือเจ้าดิคนไปหลาย
โอ
ครับ
ไปเลี้ยงบอกว่าเขาเลี้ยงหัวหมู
้
ครับ
สองหัวสามหัวสี่หัวจัง
ป๊า
ที่ผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งบ่พ่อ
ด
เพิ่น
ก็พอ ชาวบ้านส่งโรงเรียน
ครับ
เขาซื้อเลข
ค่ะ
หลาย
ซื้อรถเลยอันหนึ่งจ้ะ
ได้ซื้อรถป้ายแดงบ่
บ่
รถยายจันแม่นบ่
บ่
เช้ารถไผ เช้ารถใหม่ไหมรถไผ
รถ บ่ได้ก่อ
รถยายจันหรือรถไผ
ยายจันยายจัน
จากไหนเถอะ
จันแก้ว
จันแก้วเช้า
โอ
โอ้บ่แม่นเด้
้
แก้วสวนหลวง
โอ้ อันพูดจะเรียกลอตเตอรี่แม่
ค่ะ
ยอมยังวอม
ไอ้น้อยนี่บ่จักเขาไปไงหันมา
ยังวอม
ปลาไหล
อืม
บ่ไหล
เขาซื้อ6 ล้านเขาซื้อรถมาของเช้านี่
ค่ะแม่
อืมครับครับ
เออมันคนละขั้นหัน
ป๊าดป้ายแดงได้ป่ะพ่อ
เซ็กสดกับ
เส้งสด ป้ายแดงเลย
กับเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็เซ็งสดนี่แหละ
ป๊า ดคือสะอ่อนเพิ่นแท้พ่อ
ล้านกว่าบาทเนาะ
เขามาส่ง
ครับ
เนาะ
ว่าแก
ค่ะ
อ๋อหน้ามันจะจัง โอ้ยนอน ขึ้นนอนบ่หลับที่ไปตอนที่บอก
เนาะ อ๋อ
ไปดิไปรอจะเก้าบอกเอา
ไปบ่ เอาเดี๋ยวอันมือไม่ก็ได้พ่อเดี๋ยว
เพิ่นไปดอนยังมื้อเช้าหั่น
ไป
มื้อนี้จะเฝ้าไป
ไปสิมา
เพิ่นเว้าเรียงเมื่อคืนเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นได้ไปดอนมื้อเช้านี้
บ่
บ่แม่นว่าชวนเจ้าไปเด้
ค่ะ บ่
เดี๋ยว ไป เป็นจังเลยโอ้ยยังกูจะสร้างเอง
เวลาเงินเช้าได้บัดนี้
เพิ่นมาหลายบ่พ่อ
เพิ่นสิลืมเด้
เมื่อเช้านี่ไหม
บ้านชาวน้ำไฟเขาไม่ได้
หลาย หลาย
บ่ข่อยบ่ได้ซื้อเพิ่นข่อย
อืม
หลาย หลายตัว
กาแฟน้ำเลยยาย
สอง สองสามคันรถ
ครับ
สามคันรถ
เพิ่นมาแก้บน
แค่หมด
มาเลี้ยงดอน
อย่าง
เลี้ยงปู
จ้า
วัดโพดวัดโพดก็มา
โอ้เจ้าพ่อ โอ้ โชคดีเนาะ
แต่ว่า เขา ส่ง โรงเรียนน่ะ ไปโรงเรียนถึงเปิด ตามเก่า
ถือเบิดคุ้มบ่ครับ
ไป
บ้านโต
ครับ
อยู่โรงเรียนถือเบิดคุ้มติพ่อ โอ้
ผู้บ่เคย
อืม
เฮ็ดไก่
ผู้บ่เคยถือกระถือก
ฮะ ว่าเสียดายบ่ได้มาทายให้ FC เบิ่งเนาะอีพ่อก็บ่เอิ้นแน่
ว้าย
เบอร์โทรกะ
ก็อาจารย์กับ มีรู้จะว่าอันว่า
แน่
โทรออกบ่ได้บ่พ่อ
โอ้แล้วก็ที่เจ็บแล้ว
ครับ
โอ้เอาแรกแค่ขี้เกียจแล้ว
ซื้อมันที่ซื้อไหม
ค่ะ
เจ้าเขาบูชาลำ บูชาลำ
ค่ะ
700
อืม
บูชา
ทำบุญมันทำบุญอืมครับ
ให้ลูกสาวเมิด
ครับ
มอบไปลูกสาวเมิด
ครับ
อืมจ้าพ่อ
มีลูกสาวผู้เดียวดอก
ครับ
<laughs> แพงลูกเนาะพ่อเนาะ
แสดงว่าเพิ่นน่ะก็จุดธูปขอต่องวดแล้วแม่นบ่
ว่าโตกัน
ครับ
คนเมาเนาะก็
ครับ
ซึกไปกินเหล้า
ครับ
โตกัน
ดีใจหลาย
ที่ ได้
มีเก้าเก้า
299
299
ผู้หนึ่ง
อืมครับ
ผู้หนึ่งว่า
เอาแสดงว่าเพิ่นจุดสองคนบ่พ่อ
ทุกคนบอกว่าจะทุดหลาย
ครับ
ทุดผู้เดียวก็ได้พอผมจะที่สุดจะที่สุดไป
มีแต่คนอยากจุดบ่พ่อ
ครับ
อ๋อแต่พ่ออยากให้บอกเพิ่นจุดคนเดียวมันจังบ่หลายโต
วัดที่ วัดชุดแล้วเรียบร้อย พอชุดที่แหละมันบ่ใหม่
ครับ
เขาชุดกับบ่ใหม่ผู้เล็กชุดกับบ่ใหม่
ค่ะ
เอาไป ไหม เขาชุดเลย299
ค่ะ
อืมแบบนี้ถ้ามันติดแล้วเลย299ครับ
อืม
สองเก้าคือได้เนาะบ่ของเสีย
เอา ผู้ตาผมจุดเรียบรอบสุดท้าย
เอา
ไม่
ไม่ก็ไม่เจ้าอัน
ได้ตัวใดล่ะบัดนี้
ผมไม่ผมบ่ซอง
อ๋อ
ผมซองแต่ขวดเรา
โอ้ยนี่ไก่ชนะ
เนี่ย
<laughs> คนหนึ่งเสียมาโชคนำ
เรื่องสิมาเอาดวง
กด
ผมจุดให้อยู่
เรา
ค่ะ
กับเปีย
ครับ
กับจังไหนตัวจังไหนมันหลายหลายเนาะ
ครับ อืมแม่นนะเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
โอ้ย6 ล้านเนาะ
ครับ
เขาโชคดีเนาะเพิ่นก็เลี้ยงฉลองแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยว เขาสิสร้างบ้านเด้อ
เลี้ยงหน่อยโพด
ครับ
ฟัง
นะ แม่นบ่เจ้าว่า
เขาสิสร้างบ้าน
เป็นหมู่เฮาเลี้ยงหลายกว่านั้น
ครับ
ตัวปลาไหล เขาตี
พอแล้วเอาหมูตัว
600,000
ฮะ
เดียวก็พอแล้ว
เขาสร้างบ้าน
อ๋อ
ตี600,000บอกว่าเฮ็ดหลายปานนั้น
ค่ะ
พระเจ้าก็มีรถไม่
600,000
ค่ะ
แล้ว
ขึ้นสู้เลยปฏิบัติ
โอ
ครับ
โอ้
้
6 ล้านมาสร้างบ้านอีก
มาคือ ในบ้านนะ อาจจะเป็น น่าจะเป็น
ค่ะ
ว่า มัน
ตั้งแต่
ผู้วัดถึกเลข
บอกให้แต่ยังบ่ซื้ออยู่
ครับ
ถามว่าลูก
ยามไหน
แม่
อืม
แต่ลูกผู้หนึ่งว่า
เจ้าไปรอดทุกคนเจ้าก็มาซื้อน้ำพระเจ้า
โตขึ้นจอยแต่
ว้าย คอยลืม
ค่ะพ่อ
ผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งน่ะบอกเป็นคนจุดเลยแมนบอกที่ได้299ครับ
แม่มัน
อืมครับ
แม่มัน
ก็นั่นใหญ่
โอ้เสียดายบ่ได้เจอเนาะ
บักต้อมคือมัน
ครับ ยามไหน
ทหารดอก
นิสัย
เอาของเงินเนาะ
บักทหารดอก
เอาเงินจากว่างไว้
อืม
มาใส่
ก็คือว่าสรุปว่ามื้อนี้เนาะมีคนที่ถึกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย คึด
มาเลี้ยงอยู่ดอนปู่
ดู คึด
ยากัน
ตา
ว่า
หลาย
อันว่าที่มา
ค่ะ
คึด
เราโตอยู่
คิดว่าเจ๊ตังสิมาอยู่แม่นบ่
คึด
ได้เงินยามไหน
ไปทัดเท่า
ค่ะ
ไปปัดกวดเขาปัดเอง
ได้อยู่เจ้าได้ซุมื้อเจ้า
แปลนวัด
อ๋อเขาเจ้าปัดเลยบ่ซุมผู้ถึกรางวัลบ่ค่ะพ่อ
เราใส่อยู่
บ่จักพ่อก็เลยมาบ่ทันแหมค่ะ
ปัดเอง มาเอาซอยกันเลยปัดกวดซอยกันนี่ไป
แม่นคักแม่นแน่เนาะ
สวยตัวนี้
เงินเหรียญนี่แม่
บาทนี้
ขึ้น
สรุ
ฮอด
ปูได้ดอดเนาะ
ปคือคนที่มาดอนนี่คือถึงรางวัลที่หนึ่งแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
เขาถือ6 ล้าน
ถึกกวกลาน
ค่ะ ตัวเลขที่ถือคือในงวดอีหยัง90แม่นบ่
งวดนี้ก็เก้าสิมานี่ละ
มันบอก
90 90
งวดก่อนที่เพิ่นถือคืองวดก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่แม่นงวดเมื่อกี้เด้
เออ90
หมายความว่าเพิ่นมาเลี้ยงงวดนี้มื้อนี้แม่นบ่พ่อ
อืม
ค่ะ
วัดพูด เขามาทุกพูดเลย
ค่ะ เพิ่นมาทุกพุธ
พอ
เอาอัน
คน
ค่ะ
เขาก็มานี่แหละ
อื่น
งัวเจ้า
มา
แต่ว่าสรุปอยากฮู้คนที่เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งนี่แหม่เพิ่นจุดเลขธูปนะเพิ่นได้ตัวใด
งัว
อะไร299
โอ้
299
299เด้อพี่น้องเด้อตามนี้คันผู้ใดอยากโชคอยากหมานกะ
เขาก็ซื้อน้ำเพิ่นเลย
เดินทางมาจุดธูปขอได้เนาะพ่อเนาะ เพื่อโชคเพื่อหมานกะเฮ็ดบุญน้ำดอนปู่ตาเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สรุปตัวเลขก็จะเป็น299นะคะท่านผู้ชม
บ่ได้เขียนแมันบ่
ตามนี้เด้อค่ะเด้อ
เยี่ยมเลยครับ
โอ้
ตัวใหญ่
อะไร
จะได้ขอบคุณพ่อแก้วหลายๆนะคะ
เจ้า มา
ที่เว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องคันเมื่อใดแอด
เอาอัน
จับว่า
ไปเบิ่งใหม่ได้บัดที่นี่
มาท่านก็จะได้เห็นคลิปแต่ว่า
ไปเฮ็ดแล้วก่อนจัง
พวกเก่าๆอีก
มื้อนี้พ่อเพิ่นมานี่นะคะแอดก็เลยถามให้เนาะ
จังหวะ
ได้
จะได้ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะคะเด้อ
ถาม
มือคือว่าสิมา
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ว่าได้ถือเงินมา
มีจริง
ไปเอาเงินก่อน
เป็นตัวเลขแนวทางที่ดอนปู่ตานะครับ
มือพ่อ
ผู้โชคดีเพิ่นได้มาจุดธูป มาเลี้ยงเอาน้ำหัวหมูมาถวายหากับดอนปู่ตานะครับเพิ่นจุดธูปได้เป็นตัวเลขนะครับ299นะครับ ให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเดินให้ตัด2ตัวนะครับ เพราะว่า ปูตาส่วนมากเพิ่นจะให้2ตัวนะครับ ให้พิจารณาด้วยครับเด้อคือจังมือเลี้ยงปูนะครับ903นะครับถ้าก็ตัด90ก็โชคดีนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ผู้โชคดีมาจุดขอต่องวดนะครับ ได้299ให้ตัดเล่นนะครับ 2999 นะครับอ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเรือเป็นเลขทูบที่ดอนปู่ตานะครับ
ไปถือน้ำหลวงพ่ออยู่